เมื่อมีลูกบังเกิดเกล้าแม่คือทุกอย่างของเขา
คุณแม่ คุณแม่
คนเป็นแม่ไม่ว่าเมื่อไหร่ตอนไหนก็มองข้ามความต้องการของลูกไม่ได้
ให้เลี้ยงลูกคนเดียวฉันกับลูกสาวสนิทกันจะตาย
ตอนนี้แค่2 ขวบยังอีกเยอะเลยล่ะรู้ไหม
คุณยายอยากกลับ
อยู่กับคุณย่าก็เหมือนกัน
น้องคุณย่าน้องคุณย่า
น้อยได้ทำไมดื้อจังเลย
โลกอาจจะแตกได้ทุกเมื่อ
ใครก็ไม่มีสิทธิ์ตีลูกสาวฉัน
ผีเข้าสิงเขาหรือเปล่าเนี่ย ภารกิจเลี้ยงลูกในฮ่องกง นี่ที่รักที่รักเฮ้ย
ให้ฉันเข้าไป
ไม่ได้อย่าดื้อสิที่รัก
แม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่
โรควิตกการแยกจากของเธอร้ายแรงกว่าลูกอีก
ฉันเปล่าสักหน่อยเปล่าสักหน่อย
เฮ้ยเธอต้องใจเย็นๆ
เข้าคอร์สแยกจากอีกทีเมื่อไหร่
อย่าพูดถึงแยกจากอีกค่ะถงถงแม่ผิดไปแล้วลูกคิดว่าแม่ทิ้งลูกใช่ไหม แม่ขอร้องเลยหยุดแก้แค้นได้แล้วลูก
ภารกิจคุณแม่มือใหม่แห่งฮ่องกง เราหวังว่าลูกสาวจะได้เข้าเรียนอนุบาลที่แฮปปี้สคูลครับ
สอบสัมภาษณ์ทีไรเหมือนโดนผีสิงตลอด
ก็ทำตามที่แม่ยายสั่งมาไง
ตอนนี้ถงถงสอบเข้าอนุบาลไม่ใช่เขาที่ต้องเข้าคอร์สแต่นายต้องฝึกพิเศษ
เพื่อลูกสาวแล้วฉันต้องฝึกพิเศษท่อง ABC นะ1 2 3ใครขวางฉันคนนั้นตาย
หยุดพูดบ้าๆได้แล้ว
เธอดูถูกฉันนักใช่ไหมคิดว่าฉันทำให้เธอกับลูกสาวขายหน้าใช่ไหม
ฮะ
ติดตามภารกิจคุณพ่อมือใหม่แห่งฮ่องกง ผมไม่เคยอยากให้ถงถงเรียนโรงเรียนไฮโซคนเราต้องเจียมตัว
ถงถงต้องเติบโตบนยอดของพีระมิด
คุณแม่ทำอะไรนะมีแต่น้ำลายสกปรกมากเลยนะคะเนี่ย
แหม ไม่ต้องสะอาดมากหรอกแบบนั้นเลี้ยงยากจะตายเนอะ
ฉันไม่ยอมให้เธอทำให้โยโย่กับถงถงเดือดร้อนอีกถ้ายังไม่ปล่อยฉันจะยกครอบครัวย้ายไปอยู่เมืองนอกไม่ให้เธอได้เจอถงถงอีกอย่าหวังว่าเขาจะเรียกเธอว่าคุณย่า
ภารกิจเลี้ยงลูกในฮ่องกง